ห้า เทคนิคการปฏิเสธไม่ให้ยืมเงิน การปฏิเสธไม่ให้ยืมเงินเป็นสถานการณ์ที่หลายคนอาจรู้สึกอึดอัดใจ และไม่แน่ใจว่าควรปฏิเสธอย่างไรให้อีกฝ่ายไม่เสียใจ หรือทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย วันนี้สาระบวกจะมาแนะนำเทคนิคการปฏิเสธไม่ให้ยืมเงินทั้งหมด ห้า เทคนิค ที่จะช่วยให้คุณปฏิเสธได้อย่างตรงไปตรงมา และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับอีกฝ่ายไว้ได้ เริ่มจากเทคนิคที่หนึ่งบอกเหตุผลที่แท้จริง การบอกเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถให้ยืมเงินได้ จะช่วยให้อีกฝ่ายเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของคุณได้มากขึ้น แทนที่จะบอกแค่ว่า ไม่มี หรือ ไม่สะดวก ลองอธิบายเหตุผลที่ชัดเจนเช่น ตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินของตัวเองอยู่ หรือ ฉันเพิ่งให้คนอื่นยืมไปก่อนหน้านี้ เทคนิคที่สองเสนอความช่วยเหลืออื่นๆ แทนที่จะปฏิเสธความช่วยเหลือทั้งหมด ลองเสนอความช่วยเหลืออื่นๆให้กับอีกฝ่ายเช่น ถ้าต้องการความช่วยเหลือด้านอื่นๆ ฉันยินดีช่วย หรือ ฉันสามารถแนะนำแหล่งเงินกู้หรือความช่วยเหลือทางการเงินอื่นๆให้คุณได้ เทคนิคที่สามปฏิเสธอย่างสุภาพและชัดเจน สิ่งสำคัญคือต้องปฏิเสธอย่างสุภาพและชัดเจน หลีกเลี่ยงการพูดจาหวานล้อมหรืออ้อมค้อม จะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าคุณจริงจังกับการตัดสินใจของคุณ เทคนิคที่สี่หลีกเลี่ยงการพูดจาตำหนิหรือตัดสิน แม้ว่าคุณจะรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดที่อีกฝ่ายมาขอยืมเงิน แต่สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการพูดจาตำหนิหรือตัดสินเขา และว่าจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียใจหรือโกรธเคือง เทคนิคที่ห้าเตรียมรับมือกับคำขออื่นๆที่จะตามมา เมื่อคุณปฏิเสธไม่ให้ยืมเงินครั้งแรก อีกฝ่ายอาจยังคงพยายามขอยืมเงินจากคุณอยู่หลังจากครั้งแรกไม่สำเร็จ คุณควรเตรียมรับมือกับคำขอที่ตามมา อย่างใจเย็นและอดทนอธิบายเหตุผลของคุณอีกครั้งอย่างสุภาพและชัดเจนที่สุดอีกครั้ง นอกจากเทคนิคเหล่านี้แล้วสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือต้องฝึกฝนการปฏิเสธอย่างจริงจังและมั่นใจ จะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อต้องปฏิเสธไม่ให้ยืมเงิน ทั้งหมดเป็น ห้า เทคนิคเป็นตัวช่วยให้คุณปฏิเสธการขอยืมเงิน ถ้าเกิดคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย แล้วพบกันคลิปหน้าวันนี้สาระบวกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ